กินเสื้อเขาแล้วทุกคน มีเสื้ออีกแล้ว เสื้ออีกแล้วเหรอ เยอะไปไหม ทำไมเยอะจังอะทำไมเยอะกว่าชาวบ้านเขา ทิ้ง บ้านเรา เย้ ก็ขอบคุณเสี่ยก๊อตด้วยครับผม งาม ใช้ได้ สองตัวอีกแล้ว ไม่มีที่จะไว้แล้วนะ ก็โอเค ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ช่อง Speed Way ครับผม ก็ทำไมสงสัยมาเปิดคลิปในห้องมืดๆ ก็จะมาโชว์เดอะแก๊งหน่อยทำไมเหรอ ว้าว นี่งานเสื้อ เห็นเขาโชว์กันก็อยากโชว์บ้าง ดักองดักอายโชว์ก็อยากโชว์บ้างอะ ทำไมเหรอ แล้วก็นี่เสี่ยก๊อตเสี่ยก๊อต ก็นี่เป็นเสื้อช่องผมนะ แขนยาว 400 พร้อมส่ง แล้วก็แขนสั้น 350 พร้อมส่ง แถมสติกเกอร์1แผ่น โอเค แล้วก็คลิปนี้ จะไม่ได้มาโชว์เสื้อหรอก มาดูของกัน ก็ได้โครงมาใหม่หนึ่งตัว เป็นโครงเวฟ 110i ตัวปี 2000 เท่าไหร่ 2016 มั้งครับ น่าจะใช่ แล้วนี่เป็นแข้ง ก็นู่นเลย อันนี้ก็เป็นโครงตั้งมาครับ ใครส่งอะไรมาให้วะ ธานิน ดูนี้ก่อนนะ เสื้อมาอีกแล้วเหรอ อ๋อ นี่มี number one ซะด้วยเป็นไง ของแท้ว่ะเด็กคนเนี้ย ทิ้งบ้านเราทิ้งได้ เย้ ยังสวยอะทุกคน ก็ใครสนใจเสื้อน้องมันก็ นี่เลย ชื่อเฟซตามนี้เลย ธานินยกเรียน จะเก็บไว้ก่อน ประเด็นหลักอยู่นี่ ชื่อผสม นี่ครับ เสี่ยก๊อตอีกแล้วเหรอ อ่ะ แกะดูกันมันคืออะไร ฝากกดไลค์ให้ถึง 100 พอขอ1,000มันเยอะไป มาดูกันว่ามันคืออะไรนะ เซนเซอร์มีด เดี๋ยวโดนแบนอีก อุ้ย โดน ดังป๊อกเลย โอ้โห กรีดเสื้อเข้า กรีดเสื้อเขาแล้วทุกคน มีเสื้ออีกแล้ว เสื้ออีกแล้วเหรอ เยอะไปไหม ทำไมเยอะจังอะทำไมเยอะกว่าชาวบ้านเขา ทิ้ง บ้านเรา เย้ ก็ขอบคุณเสี่ยก๊อตด้วยครับผม งามใช้ได้ สองตัวอีกแล้วไม่มีที่จะไว้แล้วนะ ยึดแค่ มาดู นี่มันอะไรกันเนี่ย
ว้าว
ก็ใครสนใจก็ ทักเฟซพี่แกไปนะ แล้วก็ไม่หรือไม่ก็แฟนเพจกดอะไรแต่งครับผม เยสดูสี ยังไงล่ะ คันเดียวในวัดสิงห์ทำไมเหรอ อ่ะเราแกะดูกันว่าได้กี่ชิ้นได้อะไรบ้าง 3,000 มีทอนนะทุกคน รีวิวให้แกหน่อย เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เอาวางรองดีกว่าถลอกหมด ก็สวยไปแล้วเนี่ย อะไรอะ3 ชิ้นแล้วนะ ไปเดี๋ยวผมเร่งคลิปไปเลย เฮ้ยทุกคน ขนส่งทำพิษเขาแล้ว เรียบร้อย หัก นั่นไง ยังไม่ได้ใส่เลย โอ้ไม่ช่างแม่งมัน แกะต่อ ก็โอเคครับ ชิ้นสุดท้าย ร้อนมาก ก็ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เย้ยังเอาอ่ะทุกคน
ว้าว
เย็ดเค โลโก้เป็นไง โลโก้ ก็จะมี กี่ชิ้นนะมาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ชิ้นครับผม ก็ราคาอยู่ไม่ถึง 3,000 นะทุกคน 2,000 กว่าบาท ก็ใครอยากได้ก็ เข้าไป search ใน Facebook ก็ได้ เพจก๊อตอะไรแต่งทับคอหรือเฟซพี่แกผมปักให้ก็ได้ หรือลิงก์ใต้คลิปนะ ก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะหาซื้อแผงคอใส่นู่นก่อน แล้วเดี๋ยวมาประกอบทำโครงกันก่อนแล้วกัน ว่าใครอยากให้รีวิวสอนแปลง125จากเรียบร้อยเป็น125บังลมก็ฝากกดไลค์ให้ถึง100ไลค์นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก จบแล้ว